ผมคิดว่าสิ่งที่ตลาดรอดูก็คือนโยบายนะการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะภายใน 15 วันเนี่ยนะครับ ดูจากโทนนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ตลาดเล่นขึ้นมาแล้วนะก็คือตัวอย่างหนึ่งเลยคือโครงการคนละครึ่ง นะผมคิดว่า อันนี้น่าจะถูกผลักดันออกมานะสมมติถ้าเกิดไม่ใช่คนละครึ่งนะผมว่ามาตรการที่จะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจนะในขาของการกระตุ้นการบริโภคเนี่ยน่าจะเห็นเพิ่มเติมนะฮะรวมถึงโครงการอื่นๆว่าจะเป็นโครงการพวกก่อสร้างโครงการลงทุนขนาดใหญ่อย่างตัวแลนด์บริดจ์นะฮะหรือแม้แต่ในฝั่งของสิ่งที่จะทำก่อนเนี่ยอย่างการลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนเนี่ยนะทั้งในฝั่งของตัวค่าไฟนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเห็นการผลักดันออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาดูเนี่ยผมว่า ภาคการท่องเที่ยวจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลชุดใหม่น่าจะเดินหน้าเพราะว่าในฝั่งของ quarter ที่ 4 จะเป็นช่วง นักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มเดินทางเข้ามานะอย่างวันนี้เนี่ยเราเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยที่รายงานออกมาเนี่ยก็เห็นสัญญาณเชิงบวกนะครับก็คือตัวเลขที่เราเห็นนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะครับ เข้ามาไทยนะเข้ามาไทยเนี่ยขยายตัวถึง 3% week on week นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นไซบวกนะครับ รวมถึงแรงส่งที่รัฐบาลเนี่ยจะผลักดันออกมาเนี่ยผมว่า มันเลยเป็นที่มาครับว่า ตัว driver ตรงนี้นะครับตัวความคาดหวังเนี่ยมันจะเป็นแรงส่งตัวหุ้น นะครับตัวหุ้นไทยรวมถึงหุ้นราย sector ซึ่ง sector ที่เราอยากจะไฮไลท์เนี่ยนะครับอย่างที่ได้เรียนไปว่าในขาของ domestic เนี่ยนะครับทั้งในฝั่งของค้าปลีก finance แล้วก็ท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวพวกโรงแรมพวก ในฝั่งของตัวโรงพยาบาลเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มหลักที่มีโอกาสที่จะเดินหน้าได้ต่อคือตัวหลักนะครับตัวแรกเนี่ยนะครับเรายังคงเน้นไปที่ค้าปลีกนะครับเรามีมุมมองเชิงบวกกับ CPALL นะครับ CPALL เนี่ยผมว่า คาดหวังนะครับแนวต้านเนี่ย 49.25 กับเส้น 200 วันแถว50 บาทนะครับผมว่าอันนี้เป็นเป้าในทั้งในขาของตัว เป้าระยะสั้นนะครับแล้วก็ในขาของตัว target price เนี่ยนะครับ80 บาทนะฮะแต่อย่างที่ได้เรียนไปว่าตัว CPALL เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากตัวทั้งคนละครึ่งหรือมองข้ามถัดไปการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในช่วง 4-6 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่า CPALL น่าจะได้ประโยชน์จากเม็ดเงินการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่า มองตัว CPALL เนี่ยนะครับยังเป็นตัวที่ laggard เพราะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะฮะราคาหุ้นยังติดลบถึง 14% เทียบกับ SET Index เนี่ยนะที่ติดลบประมาณ7นะยัง laggard กลุ่มด้วยนะ laggard ทั้ง BJC กับ CPAXT ที่ขึ้นมาแล้วประมาณ 15-20% นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับตัวถัดไปเนี่ยนะครับจริงๆกลุ่มอื่นๆเนี่ยผมคิดว่า นิคมอุตสาหกรรมก็น่าสนใจนะครับอย่างตัว WHA หรือแม้แต่อมตะเนี่ยครับผมคิดว่ามันยังมีปัจจัยบวกเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยเป็นหุ้นเด่นที่เราแนะนำวันนี้นะครับคิดว่า ภาพของตัว วาอมตะเนี่ยนะครับมีแรงหนุนจาก BOI นะครับเขาไปสหรัฐเนี่ยนะครับมีการ โรดโชว์นะครับดึงผู้ประกอบการเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับเข้ามาลงทุนในไทยนะผมคิดว่า กลุ่มนิคมเนี่ยจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่วันนี้เนี่ยนะครับมีจิตวิทยาบวกนะก็เลยมีมุมมองเชิงบวกนะถ้าเอา ระยะสั้นวันนี้เนี่ยนะ3ตัวนะฮะ CPALL วาอมตะนะครับส่วนเรื่องดอกเบี้ยขาลงเนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นธีมเดิมนะครับก็คือคนที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงจะมี Finance นะครับ MTC KTC แล้วก็ในฝั่งของกลุ่มหนี้สูงเนี่ยเรามองว่า CPALL ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์เหมือนกันรวมถึงพวก High Yield อะครับผมว่าช่วงเนี้ยสัปดาห์นี้ก็อาจจะเน้นไปที่ ตัว Advance อย่างเงี้ยนะครับก็ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่เราเห็นสัญญาณบวกจากภาพทางเทคนิคครับ